ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างของคนที่เจอคลิปนี้ของอาจารย์นะคะ ก่อนฟังคำทำนายฝากติดตามฝากแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะจ๊ะอาจารย์จะเปิดไพ่ให้3ใบนะคะขอให้ไพ่เปิดมาดีนะคะไพ่ใบแรกโอ้โห มีงานเฉลิมฉลองนะบางคนอาจจะฉลองเกี่ยวกับเรื่องของมีโชคมีลาภเนี่ยค่ะเฉลิมฉลองเกี่ยวกับขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานงานมงคลนะคะทำบุญกฐินอะไรต่างๆนานาเลยคือเป็นเรื่องที่ดีเฉลิมฉลองนะคะเป็นเขาเรียกว่าข่าวดีคนคอยสนับสนุนคนคอยให้การช่วยเหลือหุยไพ่ใบแรกก็ปังแล้วนะสำหรับอาทิตย์สุดท้ายของพวกเราพฤศจิกายนนี้เดือนนี้นะ โอ้โหราชาถือเหรียญอีกแล้วทำไมงานเงินผู้ชายจะนำโชคนำลาภมาให้ผู้ชายที่มีเยอะจะนำเงินนำทรัพย์มาให้หรือจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายอย่างเช่นปู่พญานาค ท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือว่าพ่อพิฆเนศอย่างเงี้ยน่าจะมีโชคมีลาภใหญ่10 เหรียญไพ่ดีจังเลยอ่ะ การเงินปังมากๆอาจารย์ขอรับไว้ด้วยคน อาทิตย์สุดท้ายพฤศจิกายนนี้ของพวกเรานะเตรียมรับทรัพย์ เตรียมรับโชคลาภก้อนใหญ่ เตรียมเปิดกระเป๋ารับเงินเข้ารัวๆเลยนะแล้วก็เตรียมไปเฉลิมฉลองเตรียมไปงานใหญ่หรือว่าทำบุญใหญ่บางอย่างการเงินคล่องมากใครที่นับถือปู่พญานาคพ่อพิฆเนศปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่นะคะอาทิตย์สุดท้ายนี้นะของเดือนนี้อาจารย์เชื่อเหลือเกินนะว่าคุณจะมีโอกาสที่จะไปกราบไหว้ท่าน นะคะจะมีการเปลี่ยนน้ำถวายท่านในทุกๆวันหรือได้ไปทำบุญหมายถึงว่าไปไหว้ท่านแล้วก็เตรียมน้ำแพ็คไปทำบุญให้ท่านอะไรอย่างนี้เลยอะเพื่อเปิดดวงถ้าอาทิตย์สุดท้ายของพฤศจิกาของเราไพ่เปิดมาแบบโคตรปังขนาดนี้อาจารย์เชื่อมากเลยนะว่าเดือนธันวาก็ต้องดีแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดอัปเดตในเดือนธันวาให้พวกเรานะคะอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยแล้วกันนะคะแต่น้อมรับคำทำนายไพ่สำรับนี้3ใบนี้ก่อนเพราะปังมากๆจ้า